รีวิวหมวกกันน็อกจักรยานราคาประหยัด เอาละเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็วันนี้เรามารีวิวหมวกกันน็อกกันนะครับ เป็นหมวกกันน็อกต้องบอกว่าอันเนี้ยเคยรีวิวแบบว่าหมวกที่เป็น high-end ราคา แปดพัน หมื่น หมื่นห้าอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูอีก range นึงดีกว่านะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แบบว่าถูกสักทีเดียวนะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะอยู่ในราคาประหยัดทั้งหมดเนี่ยนะครับทุกโมเดลนะครับก็อยู่ในราวๆพันปลายๆสองพัน สองพันห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะเอาละเรามาดูกันเลย ยี่ห้อก็คือนี่เลย Sun Run Into the Moon ไม่มี to อ่า Into Moon Sun Run Into Moon ครับ ก็หรือว่าอ่านง่ายๆก็คือ Sun Re Moon นะครับผมก็เคยเห็นบ้างแล้วนะไอ้ยี่ห้อนี้นะครับเคยเห็นมีหลายคนใช้อยู่นะ แต่ว่าอันนี้เป็นโมเดลใหม่ collection ใหม่ของเขาเราก็มาดูครับว่ามีอะไรแตกต่างหรือเปลี่ยนแปลงไปนะ ต้องบอกว่าความแตกต่างของหมวกที่เป็นราคาประหยัดนิดนึงนะครับกับหมวกที่เป็นแบบ high-end นะส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่มีเสริมเพิ่มเข้าไปนะครับ อย่างเช่นออย่างเช่นบางยี่ห้อก็จะเป็นเทคโนโลยี มิปส์ นะครับผม มิปส์ ก็คือเป็นเหมือนเป็นเป็น layer ข้างล่างนะครับที่เอาไว้แบบกันกระแทกแล้วกันสไลด์อีกนิดนึงนะครับผมก็จะมี layer ข้างล่างอีกนิดนึงพวกนี้นะครับสาเหตุที่แพงก็คือพวกเทคโนโลยีต่างๆนะครับอาจจะเจ้าของหมวกเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนคิดค้นหรือผลิตขึ้นเองเขาก็ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์ซื้อ license นะครับแล้วก็รวมถึงค่า marketing ต่างๆ มันก็ทำให้หมวกเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับหรือว่าบางทีก็จะเป็นนอกจาก มิปส์ นะครับก็จะมีเทคโนโลยีที่เป็นแบบเหมือน impact compression นะครับข้างล่างเนี่ยข้างในก็จะมีเหมือนเป็นโฟมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเต็มๆไปหมดเลยนะครับก็คือเวลากระแทกไปแล้วนะครับไอ้โฟมมันจะมีการแบบว่าสลายตัวยุบตัวปึ้ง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 อะไรพวกนี้นะครับไอ้พวกเทคโนโลยีพวกนี้อย่างที่บอกมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับทำให้หมวกเนี่ยค่อนข้างที่จะแพง แต่วันนี้เรามาดูหมวกราคาที่ประหยัดนะครับผมอ่าพวกนี้นะครับก็น่าสนใจนะครับ Sun Re Moon นะครับผม อันนี้ก็จะมีหลักๆ สาม โมเดลด้วยกันนะ อันนี้เป็นโมเดลแรกของเขาอ่านว่าน่าจะอ่านว่า Surreal นะครับ Sa Surreal หรือ Surreal นะครับอ่าอันนี้นะครับก็ดูดูเรียบๆนะครับผมค่อนข้างที่จะดูเรียบๆ clean clean แบบนี้นะครับผมแต่ว่าจุดเด่นของเขานะครับก็จะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ข้างในเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ strap ที่ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะ strap พวกนี้จะเป็นเหมือนเป็นอ่า anti bacteria ต่างๆนะครับผมอันเนี้ย Surreal ก็จะแตกต่างทางด้านหลังนี้นิดนึงนะ อันนี้นะครับระบบ strap ของเขาก็จะต่างกับรุ่นอื่นนิดนึงนะครับ ก็ของ strap ของเขาเนี่ยก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งนะครับก็แต่ว่าไม่ต่างกันเยอะต่างกันข้างในก็คือมันเลื่อนได้อาจจะน้อยกว่านะแต่ว่าทุกตัวนะครับก็จะมีระบบ Quick Adjust อยู่ด้านข้าง อันนี้โอเคนะผมว่ามันใช้ได้นะครับ มันเรียบง่ายแต่ว่ามันไม่ไปแบบเกะกะนะเรื่อง Quick Strap หรือว่า Quick Adjust ของเขา แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของระบบล็อก อันนี้เป็นระบบ ล็อกแบบแม่เหล็กนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือมันใส่ง่ายใส่แม่เหล็กมันดูดติดกันปิ้งใส่ง่ายเลยนะครับ แต่ว่ามันอาจจะ มีน้ำหนักเยอะกว่า strap ที่เป็นพลาสติกนิดนึง ไม่เยอะนิดเดียวนะครับผม น้ำหนักของหมวกนี่ค่อนข้างจะเบาเลยทีเดียวนะ แล้วสำหรับตัวนี้นะครับฟีเจอร์ที่โดดเด่นที่สุดนะครับ อุ้ยเกือบนี่เลย ตัวนี้นะก็จะมีไฟท้ายอยู่ด้านหลังนี้นะครับ สามารถที่จะถอดไฟท้ายออกมานะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จ นี่เลย เป็นที่ชาร์จนะครับ เสียบ ยู เอส บี ชาร์จได้นะ มีไฟอยู่ด้านหลัง ไฟก็จะมีโหมดต่างๆอ่า นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ เสียบไว้หลังหมวกแบบนี้ได้เลยอ่าตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าราคาไม่แพงเลยนะครับ ราคาขายสุทธิตอนนี้นะครับลดมาแล้วจาก สองพันสามร้อยเนี่ยตอนนี้อยู่เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มี หก สีให้เลือกนะอ่าตัวนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้ประหยัดมากนะครับ ข้อดีข้อเสียอย่างที่บอกนะครับว่าอันนี้นะครับเป็นหมวกราคาประหยัดนะครับ ซึ่งผมว่าโอเคนะ ดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ดูคุณภาพของเขามี มี คิว ซี ต่างๆนะครับ มีเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานการผลิตต่างๆ แปะไว้เรียบร้อยนะครับ ผมว่าโอเคใช้ได้ดีนะครับ ราคาค่อนข้างประหยัด ถ้าจะมี ตินิดนึงก็คืออาจจะต้องระวังนิดนึงในเกี่ยวกับตัว ไฟนิดนิดนะครับ ตอนนี้มันก็ไม่มีแบบเหมือนมันไม่ได้มีตัวล็อกอะไรนะครับ มันใช้วิธีเหมือน friction นะครับ กดลงไปให้แน่นเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่หลุดแล้วนะครับ แต่ใช้ไปนานๆ ถ้าเกิดว่ามันหลุดเราอาจจะ หาเทปของสองก้าเทปสองหน้าอะไรแปะนิดนึงก็ได้นะครับผมอ่าอ่ามีไฟท้ายมาให้ด้วยยอดเยี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่นะครับในไซส์ M อ้อสิ่งสำคัญนะครับ เวลาที่เราซื้อหมวกนะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามนะครับ เราดูไซส์ดีๆ เพราะว่ามันมีผลนะครับ วิธีการที่ดูไซส์หมวกนะครับ เราก็เอาสายวัดเนี่ยวัด ลองจับจับดูนะครับ ส่วนที่มันปูดที่สุดเนี่ย ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ส่วนที่มันปูดที่สุดนะครับ เราเอาสายวัดแล้วก็วัดเลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกเซนติเมตรนะครับผมอ่าส่วนอันนี้ก็จะมีบอกไว้นะครับว่าสำหรับหมวกไซส์ M นะครับอยู่ที่ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเจ็ด ผมก็จะอยู่ตรงกลาง range นี้พอดีเลยนะครับสำหรับ ห้าสิบเจ็ด ขึ้นไปก็จะบวกไปนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ สองไซส์ด้วยกันนะครับ มีไซส์ M ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเจ็ด แล้วก็ไซส์ L ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบเอ็ด นะครับผมมี สองไซส์ให้เลือก ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ s a r i e l อ่าใช้ได้เลยนะ อันนี้น่าสนใจ ต่อไปนะครับก็คือตัวนี้ ตัวนี้เรียกว่า Airline นะครับ ตัว Airline เนี่ยนะครับก็เป็นหมวกที่ performance ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับผมก็จะเน้นน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเบาขึ้นนะ แล้วก็ไม่มีไฟข้างหลังและเป็นหมวกเน้น performance ขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็น้ำหนักเบานะครับผมเน้นในเรื่องเกี่ยวกับ ventilation นะครับ มีช่องระบายอากาศค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตัว strap อย่างที่บอกว่าตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วตัว strap ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ผมชอบ ตัว Airline กับตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ Phantom เนี่ยชอบที่ strap ด้านหลังเนี่ยมันมีให้เลือกเยอะกว่า สามารถที่จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เยอะกว่านะครับ ผมรู้สึกว่าใส่แล้วตัวนี้ strap ด้านหลังเนี่ยมันลงมาลึกกว่าถึงท้ายทอยตรงนี้นะครับทำให้รู้สึกว่ากระชับมากขึ้นเลยครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็เบากว่านะครับผมตัวนี้ตัวนี้นะครับ Airline นะครับฟีเจอร์คล้ายๆกันหมดนะครับ ก็ยังเป็น magnetic สามารถที่จะใช้แม่เหล็กได้นะครับ strap ต่างๆ เป็น safety ต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะเหมือนกับตัวแรกนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเบากว่านะครับ แล้วก็มีไซส์ให้เลือกเยอะกว่า แต่มีสีให้เลือกน้อยกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยมี สาม สีด้วยกันนะครับ แต่ว่ามี สาม ไซส์นะครับ ก็คือ S M L S เนี่ยตั้งแต่ สี่สิบแปด ถึง ห้าสิบสาม M เนี่ยเท่ากันก็คือ ห้าสิบสี่ ถึง ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ L นะครับ ห้าสิบเจ็ด ถึง หกสิบเอ็ด นะครับ ราคาก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มี สาม สีให้เลือก ใครที่เน้นเป็น performance นะครับ สายเบาเนี่ย หรือว่าสายเรียกได้ว่าขึ้นเขาไต่เขาเนี่ย อันเนี้ยเหมาะเลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ Airline แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผม อ่า ตัวนี้ เรามาดูกัน อย่างที่บอกว่าทั้ง สาม ตัวนะ ฟีเจอร์เนี่ยคล้ายๆกันหมดนะครับผม มีจะอาจจะมีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆในเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของน้ำหนักนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ fitment นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ย Phantom ก็จะเป็นทรง แอโร่ นะครับ สังเกตด้านข้างก็จะมีแบบว่า มีเป็นแบบว่าล่องๆนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบสไตล์ แอโร่ นิดนึง vent ต่างๆ หรือว่ารูต่างๆเนี่ยก็จะน้อยกว่าตัว Airline เมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบทรง แอโร่ นะครับ ซึ่งผมชอบตัวนี้ที่สุดนะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าตัวนี้ เรื่องของอตัว strap ด้านหลังนะครับ มันลงมาได้เยอะ มันลงมาเยอะนะครับ ผมทำให้รู้สึกกระชับนะ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเปิดปิดแบบระบบแม่เหล็กนะครับ ก็ยังเหมือนกันอยู่ ตัว adjust ด้านข้างนะครับ ก็ยังเหมือนกันอยู่นะครับ แต่ว่าความแตกต่างก็คือตอนนี้เป็นทรง แอโร่ มากขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็เรื่องของ strap นะครับ ก็มี เรื่องของด้านในครับ ก็จะเป็น อี พี เอส raw material imported from the United States อ่าก็คือเขาบอกว่าตัว อี พี เอส foam นะครับ ก็จะเป็นทำมาจากที่ ยู เอส เลยนะครับ ด้านตัวโฟมด้านในนะครับ ก็แล้วก็ตัวผ้าต่างๆ ก็ยังมี anti bacteria นะครับ ionic อยู่ด้านข้างนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยครับ เท่าที่ลองแล้วนะครับ ก็จะเป็น eyewear dock นะครับ ก็คือสามารถที่จะเสียบแว่น กันแดดเข้าไปตรงรูนี้ได้นะครับเขามีรูเอาไว้เสียบแว่นกันแดดนะ อันนี้แหละเป็นฟีเจอร์เล็กๆที่ชอบนะครับสำหรับตัว แอโร่ ตัวนี้นะครับ หรือว่าตัว Phantom Phantom นะครับก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน ห้า สีด้วยกันนะครับผมแต่ว่าไซส์เนี่ยจะมีไซส์เดียวเลยนะ ไซส์ M ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเจ็ด นะครับ มีไซส์เดียวเลย ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเจ็ด ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ แพงที่สุดละนะครับผม ไซส์ก็มีไซส์ M ไซส์เดียวเลย ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน range นี้นะครับ ก็ตัวนี้น่าสนใจเลย สีก็มี ห้า สีอย่างที่บอกนะครับผม สนใจก็ติดต่อ shop Bicycle Diary หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับของ Sun Moon ได้เลยนะครับผม อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ลองพิมพ์เข้ามานะครับ หรือว่า ไลน์เข้ามาที่ ไลน์ แอดของ Bicycle Diary ได้เลยนะครับผม ตัวนี้เน้นอีกที สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะ อย่างที่บอกนะครับ ใครสนใจก็จัดไปเลยราคาค่อนข้างที่จะน่ารักน่าสนใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นของคุณภาพที่ราคาไม่แรงนะครับ วันนี้ก็เลยเอามารีวิวให้ฟังกันนะครับ มีหลายสีนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยได้ลอง generation ก่อนหน้านี้ของ Sun Moon หรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นยังไงรู้สึกยังไงก็ลองพิมพ์มาบอกกันได้เลยนะครับ วันนี้แวะเวียนเข้ามานะครับ ขายของนิดนึง <laughs> แล้วเพื่อนๆช่วงนี้นะครับ เริ่มมีงานแข่งเข้ามาแล้วนะครับ ได้ไปที่ไหนกันบ้างนะครับ ลองมาแชร์กันได้เลยนะครับ หรือว่าจองงานไหนไว้นะครับ บอกกันบ้างนะ เดี๋ยวจะได้ไปแจมนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe ด้วยนะ มันก็มีผลกับเรื่องของสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็กดไลค์หรือคอมเมนต์ก็ได้นะ ขอบคุณมากเลย แล้วเจอกัน สวัสดีครับ